ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รับมอบภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีรับมอบภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาซึ่งจังหวัดพะเยายังไม่มีการถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด เพื่อให้การขับเคลื่อนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสนับสนุนการถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้มีการดำเนินการต่อเนื่องตามแผนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ในส่วนของจังหวัดพะเยาค่ะมีสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถ่ายโอนภารกิจมายังสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาจำนวน ห้าสิบสี่ แห่งมีบุคลากรสมัครใจถ่ายโอนจำนวน สามร้อยห้าสิบสาม รายจากนั้นได้ร่วมลงนามส่งมอบภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ